สำหรับ car today Tips ใน อี พี นี้ เราจะพาคุณไปลองกุญแจรีโมทของ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic Model สองพันสิบเก้า ว่านอกจากใช้เปิดประตูกับสตาร์ทเครื่องแล้ว มันยังทำอะไรได้อีกบ้าง ซึ่งความพิเศษหรือจะเรียกว่าไม่พิเศษก็ได้ เพราะในรถญี่ปุ่นบางรุ่นก็มีเหมือนกัน แต่เราจะมาลองให้ดู สำหรับท่านที่ยังไม่รู้ว่ามันทำได้ คือการใช้กุญแจคีย์เลสเปิดกระจกทุกบาน รวมถึงหลังคาพาโนรามิกซันรูฟก็เปิดได้เช่นกัน ด้วยการกดปุ่มปลดล็อกที่กุญแจค้างไว้ประมาณ สาม วินาที กระจกทุกบานจะค่อยๆเลื่อนลงจนสุด อันนี้ประโยชน์ของมันก็เพื่อระบายความร้อนภายในห้องโดยสาร ระหว่างที่คุณกำลังเดินมาขึ้นรถ ส่วนวิธีปิดแบบปกติ หลายคนคงเดาออกว่าต้องกดปุ่มล็อกค้างไว้เพื่อปิด จริงๆก็ตามนั้น แต่นอกจากเราจะเปิดและปิดด้วยการกดรีโมทค้างเอาไว้แล้ว หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าเรายังปิดกระจกได้ ด้วยการเอามือแตะตรงเซ็นเซอร์ที่มือเปิดประตูฝั่งคนขับค้างไว้ประมาณ สาม วินาที กระจกและหลังคาซันรูฟจะค่อยๆเลื่อนขึ้นให้จนสุดได้เช่นกัน ใครมีเบนซ์อยู่ที่บ้านลองไปทำดู เสียดายที่รถราคาเกือบ สาม ล้าน น่าจะมีปุ่มสตาร์ทและเปิดแอร์จากรีโมทมาให้สักหน่อยคงจะดี สำหรับอีกฟังก์ชันที่เราจะมาลองกับ Mercedes-Benz C สองสองศูนย์ D ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันทำได้ นั่นคือระบบ Rain Sensor หรือระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ซึ่งโดยปกติแล้วเมื่อคุณหมุนสวิตช์ตรงก้านควบคุมไว้ที่ตำแหน่งออโต้ ระบบนี้จะทำงานเมื่อมีละอองน้ำหรือฝนตกลงมาโดนเซ็นเซอร์ที่กระจกบังลมหน้า ก็จะสั่งการให้ที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดให้อัตโนมัติ โดยมีจังหวะความแรงตามปริมาณของเม็ดฝน แต่ความสามารถของระบบนี้ใน ซี สองสองศูนย์ ดี ไม่ได้มีแค่นั้น แต่ว่ามันสามารถสั่งการให้หลังคาซันรูฟและกระจกทุกบานที่เปิดอยู่ปิดลงได้เองอัตโนมัติ เมื่อมีละอองน้ำตกลงมาบริเวณกระจกหน้า เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับห้องโดยสารได้นั่นเอง และนี่ก็ถือเป็นอีกฟังก์ชันที่หลายคนอาจยังไม่รู้ว่ามันมีอยู่ใน Benz ซี สองสองศูนย์ ดี คันนี้ ที่ทีมงาน Car Today เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับรถยนต์ที่ต้องการให้เราพิสูจน์ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเราได้ทางเว็บไซต์ Car Today Facebook Twitter และ ไอ จี Car Today กันได้เลย